สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวเรียวนะครับผมวันนี้นางหลอกก็ จะทำวิดีโอถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ วันนี้รับจ็อบถ่ายน้ำมันเครื่องรถนะครับผม น้ำมันผมสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีครับผม <laughs> แช่น้ำไว้เดี๋ยวจะทำเอง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวเรียวนะครับ ผมวันนี้นางหลอกก็ จะทำวิดีโอถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ วันนี้รับจ็อบถ่ายน้ำมันเครื่องรถนะครับ ผม น้ำมันครับ เช็ดมือเอาเช็ดมือ มือดำไหม มือดำ ผมเปิดน้ำมันเครื่องครับผมเปิดน้ำมันเครื่องอยู่ครับเช็คเบรกเช็คเบรกอีกนะครับผมถ้าเกิดเบรกหมดก็ต้องเปลี่ยนเบรกให้ท่านเลยนะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนครับเดี๋ยวพ่อมาหมด เปิดน้ำมันเครื่อง เป็นอย่างนี้แหละ
นี่
เอาคนมันเข็นมาดูมัน เอาไปเที่ยวนะประมาณนี้เดี๋ยวก็ จะ ถอดกรองนะต่อไปก็ถอดกรองนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมวันนี้นะครับผม สวัสดีครับพี่ลูกสวัสดีครับ สวัสดีครับผมเดี๋ยวผมถ่ายน้ำมันเครื่องติดเดี๋ยว นั่นนะครับวันนี้ก็ แช่น้ำไว้เดี๋ยวจะทำเอง เดี๋ยวไปแช่น้ำ ไปแช่น้ำไว้ ครับ เห็นไหมนี่ น้ำมันดิแบะอะไรนะ ไม่อะไรน้ำมันมันน้ำมันดำนี่เช็คเบรกเช็คเบรกอีกนะครับผมถ้าเกิดเบรกหมดก็ต้องเปลี่ยนเบรกให้ท่านเลยนะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนครับเพื่อ รายได้นะรายได้นะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ตอนนี้ก็รอน้ำมัน ครับผม แม่อะไรล่ะน้ำมันเนี่ยลูกน้ำมันนี่ ว้าว เอาไปล้างหน้ามันจะไม่ดีเลย น้ำมันแห้งเดี๋ยวก็ จะ ถอดกรองนะต่อไปก็ถอดกรองนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมวันนี้เดี๋ยวดิผมจะถ่ายน้ำมันเครื่องครับผม <laughs> ลูกชายนะครับผมลูกชายครับผม กวนนะครับผม ช่างน้อยครับช่างน้อยช่างน้อยครับผม ช่างน้อยแกล้งพ่อนะ วันนี้น้องหล่อก็ รับจ็อบถ่ายน้ำมันเครื่องครับ เช็ดมือเอาเช็ดมือมือดำไหม มือดำ ผมเปิดน้ำมันเครื่องครับผมเปิดน้ำมันเครื่องอยู่ครับ เป็นอย่างนี้แหละ เอา ก็มันเขียนมาดูมัน เอาไปเที่ยวนะเห็นไหมนี่ น้ำมันนี่แบะอะไรนะ แบะอะไรน้ำมันมันน้ำมันดำนี่ สวัสดีครับผมเดี๋ยวพ่อมาหมด เปิดน้ำมันเครื่อง ชอบ แกล้งพ่อครับแกล้งพ่อนะครับผม แช่น้ำไว้เดี๋ยวจะทำเองเครื่องน้ำมันเกลียนะจ๊ะนะจ๊ะ อาจจะเป็นผ้าเบรกด้วยนะครับลองดูนะครับเดี๋ยว ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับผม <laughs> ขอบคุณนะ ก็บอกไม่แช่น้ำไว้เฉยๆเนี่ย คนทำ เช็คเบรกเช็คเบรกอีกนะครับผมถ้าเกิดเบรกหมดก็ต้องเปลี่ยนเบรกให้ท่านเลยนะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมก็สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม แม่อะไรล่ะน้ำมันเลยลูกน้ำมันนี่ แช่น้ำไว้เดี๋ยวจะทำเองนะครับผม สวัสดีครับพี่ลูกสวัสดีครับ สวัสดีครับผมเดี๋ยวผมถ่ายน้ำมันเครื่องติดเดี๋ยว นั่นนะครับวันนี้ก็ เครื่องน้ำมันเกลียนะจ๊ะนะจ๊ะ อาจจะเป็นผ้าเบรกด้วยนะครับลองดูนะครับเดี๋ยว ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับผม <laughs> ขอบคุณน้องเช็คเบรกเช็คเบรกอีกนะครับผมถ้าเกิดเบรกหมดก็ต้องเปลี่ยนเบรกให้ท่านเลยนะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีครับผม <laughs> สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวเรียวนะครับผมวันนี้นางหลอกก็ จะทำวิดีโอถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับวันนี้รับจ็อบถ่ายน้ำมันเครื่องรถนะครับผม น้ำมัน ช่วยพ่อนะครับผม ช่วยพ่อนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวน้องหลอกก็จะเปิดน้ำมัน
ว่านี่ไก่เนี่ยไม่ดีเลย
เป็นอะไร เป็นอย่างนี้แหละ
นี่มันยี่ยี่
เอาคนมันเข็นมาดูมัน เอาไปเที่ยวนะชอบ แกล้งพ่อครับแกล้งพ่อนะครับผม เช็คเบรกเช็คเบรกอีกนะครับผมถ้าเกิดเบรกหมดก็ต้องเปลี่ยนเบรกให้ท่านเลยนะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนครับผมนะครับผม สวัสดีครับพี่ลูกสวัสดีครับ สวัสดีครับผมเดี๋ยวผมถ่ายน้ำมันเครื่องติดเดี๋ยว นั่นแหละครับวันนี้ก็ เช็คเบรกเช็คเบรกอีกนะครับผมถ้าเกิดเบรกหมดก็ต้องเปลี่ยนเบรกให้ท่านเลยนะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนครับ เห็นไหมนี่ น้ำมันดิแบะอะไรนะ แบะอะไรน้ำมันมันน้ำมันดำนี่คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมก็สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่เครื่องน้ำมันเกียร์นะจ๊ะนะจ๊ะ อาจจะเป็นผ้าเบรกด้วยนะครับลองดูนะครับเดี๋ยว ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับผม <laughs> ขอบคุณครับผม แม่อะไรล่ะน้ำมันเลยลูกน้ำมันรอน้ำมันแห้งครับผมรอน้ำมันแห้งนะครับผม เห็นไหมนี่ น้ำมันดิแบะอะไรนะ แบะอะไรน้ำมันมันน้ำมันดำนี่ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมก็สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ ช่างน้อยครับช่างน้อยช่างน้อยครับผม ช่างน้อยแกล้งพ่อนะ เครื่องน้ำมัน